ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่นับนะคะ พี่นับบ้านสวนมายาวีมาแล้วนะคะ ที่มาของร้านบ้านสวนมายาวีนะคะ ตอนนี้บ้านสวนมายาวีได้เข้ามาอยู่ในตัวเมืองและเมื่อก่อนเรายังเป็นเด็กบ้านนอกอยู่ แต่พอเรามีโอกาสเข้ามาในเมือง เราก็ได้ทำเลที่สวยมาอยู่ที่ริมแม่น้ำปัตตานี ซึ่งเป็นใจกลางเมืองปัตตานีเลยนะคะ หลายคนมักจะถามกันว่าพี่นับมายาวีแปลว่าอะไร อะไรคือมายาวี เราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอยู่ในพื้นที่คาบสมุทรมาลายู ก็จะประกอบไปด้วยประเทศไทยคือภาคใต้ตอนล่าง เกี่ยวข้องไปกับมาเลอินโด อาจจะสิงคโปร์นิดหน่อย แต่คนพื้นที่มาลายูที่เนี่ยเขาจะใช้ภาษายาวี ก็คือใครที่มาที่นี่คือมาที่ยาวี สังเกตได้ถ้าเราไปที่ซาอุดีอาระเบียใช่ไหมคะ เขาจะถามเราว่ามาจากไหน เขาจะไม่เรียกเราว่าคนไทย พอเราบอกว่าเราอยู่ปัตตานีเขาจะมาจากยาวีใช่ไหม ซึ่งตรงนี้คำว่ามายาวีเนี่ยเป็นภาษา แต่ว่าคนน่ะคือคนมาลายู มาลายูคือถิ่นฐาน แต่ยาวีคือภาษานะคะ มายาวี มายาวีเนี่ยมันก็จะติดปาก เชิญชวนมาที่ยาวี ยาวีก็คือมาลายูนี่เองอะค่ะ ร้านเราเกิดขึ้นก่อนโควิด เพราะฉะนั้นมายาวีใหญ่คือมายาวีบ้านสวนเนี่ยนะคะ จะอยู่ใกล้กับทะเล พอจังหวัดปิดสินค้าไปไหนไม่ได้ จริงๆอ่ะคู่ค้าเหล่านี้จะต้องไปส่งต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ แต่เขากลับมาให้ทางบ้านสวนมายาวีเนี่ยค่ะ ช่วยทำเป็นอาหารแปรรูปไม่ว่าจะเป็นปลากุเลาเค็มปลาอินทรีแดดเดียวมาลงอยู่ที่บ้านสวนมายาวี ปกติเราคนปัตตานีจะไม่ได้ทานอาหารสดๆ เขาจะส่งออกไปยะลาบ้างสุไหงโกลกบ้าง แต่ช่วงวิกฤตตรงนั้นน่ะพอมีเรือเข้าเนี่ยบ้านสวนมายาวีก็ได้รู้จักกับลูกเรือประมง ซึ่งเขาก็จะเข้ามาขายในสวนของเรา แล้วราคาก็ไม่แรง ลูกค้าก็สามารถเข้ามาบ้านสวนมายาวีจะขึ้นชื่อว่าอาหารทะเลสดแล้วก็ราคาถูกอะค่ะ เปิดมาประมาณ สอง ปี พอปิดโควิดไปเนี่ยลูกค้าก็ถามหาถามหากันเยอะ เราก็เลยทดลองว่าลองมาเปิดในเมืองดู เพราะว่ามีลูกค้าโทรมาตลอดวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ สาย คือเราเพิ่งเปิดไม่ทันถึงเดือน ก็มี confirm จากลูกค้าเก่าๆ พอเราประกาศลงเพจเราว่า บ้านสวนกลับมาแล้วแต่กลับมาอยู่ในเมืองเป็นริมน้ำวันแรกที่เปิดคือลูกค้าเก่าเข้ามารายงานตัวทำให้ทุกคนในทีมงานเนี่ยมีความดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ว่าจะปรับปรุงเมนูต่างๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะสไตล์การตกแต่งร้านนี้นะคะซึ่งเราจะจินตนาการเองว่าเรากำลังนั่งเรือสวยๆตรงแม่น้ำปัตตานีเนี่ยค่ะแต่จริงๆตรงนี้จะมีแพของเทศบาลเมืองรับแขกไปถึงปากอ่าวแล้วก็นั่งรับประทานอาหารแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินชมนกนางแอ่นบินกลับรังอะค่ะในท่าน้ำตรงนี้นะคะตอนนี้นะคะจะเป็นอาหารพื้นถิ่นอาหารนานาชาติจะมีซีฟู้ดนั่นคือพื้นฐานอยู่แล้วเราก็รองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชุมสัมมนาที่เป็น open ไม่ใช้ห้องแอร์ค่ะแล้วก็ลูกค้าทั่วไปเพราะเมนูเราจะไม่แรงข้าวไข่เจียวสี่สิบบาทก็มานั่งชิลๆได้เรารับทุกชนชั้นเลยนะคะเมนูแนะนำมีเยอะแยะมากมาย เพราะเป็นยำไข่เจียวปลากุเลาเค็มในยำไข่เจียวปลากุเลาเค็มบางคนเขาบอกปลาเค็มไม่ทานแต่พอมาทานที่เราอ่ะปลาเค็มเราจะไม่เป็นปลาเค็มปลาเค็มเราจะขึ้นห้างได้ปลาเค็มจะไม่คาวปลาเค็มจะมีกลิ่นหอมปลาเค็มจะทานกับเครื่องเคียงแล้วมีไข่เจียวแล้วก็เขาสามารถนำไปเป็นของฝากได้ค่ะเมนูที่สองที่สั่งทุกโต๊ะที่สองคือกุ้งซอสลูกหยีเพราะว่าจังหวัดปัตตานีในเขตที่เป็นภูเขาจะมีอยู่อำเภอเดียวที่มีลูกหยีซึ่งลูกหยีนี่ใครๆก็รู้จักมีวิตามินดีป้องกันหลายๆโรคได้นะคะแล้วของเราที่จะปรุงพิเศษใครรับประทานก็จะต้องถามว่ามีซอสขายไหมแล้วก็มีปลาอินทรีทรงเครื่องปลาอินทรีของทางร้านนี้จะใช้ปลาอินทรีที่เป็นปลาอินทรีตกเบ็ดไม่ดองยาผลิตภัณฑ์ที่มาจากเรือเล็กวันต่อวันออกหัวรุ่งแล้วก็กลับมาขายตอนเย็นนะคะเราก็จะใช้ปลาทูก็จะเป็นปลาทูเรือเล็กแล้วก็ข้าวอบสับปะรดรวมมิตรเนี่ยจะใช้ส่วนเนื้อน่องลายเป็นส่วนผสมแล้วก็มีพวกซีฟู้ดกุ้งต่างๆเช่นกุ้งแม่น้ำเราใช้เป็นของธรรมชาติของทะเลหมดเราจะไม่ใช้กุ้งเลี้ยงอะค่ะ signature อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้เขาก็นิยมเนื้อ เอ ไฟ โคขุนมั่งเนื้อออสมั่งแต่ทางเรายังคงสภาพเดิมๆจะใช้เนื้อวัวบ้านแต่มาดัดแปลงนิดนึงเป็นเนื้อน่องลายตุ๋นกานพลูกระทะร้อนเมนูนี้จะว้าวมากทุกโต๊ะต้องสั่งอะค่ะร้ายกาจมาก <laughs> ปลากระพงหลงรักปกติอะนะคะไข่ปลาริวกิวเนี่ยเราจะไม่รู้จักตัวเขาเลยทีนี้ทางเราก็มาคิดกันว่าเราจะทำเมนูอะไรที่มันสอดคล้องเราก็เลยดัดแปลงเป็นปลากระพงทอดกรอบใช้น้ำแกงส้มเข้มข้นของสูตรทางร้านราดบนปลากระพงทอดกรอบแล้วก็ใส่ไข่ปลาริวกิวมีผักรวมใครจะหลงรักก็เดี๋ยวต้องลองไปชิมดูตัวนี้เนี่ยที่อื่นพี่ว่ายังไม่มีแล้วอีกเมนูหนึ่งก็เป็นเมี่ยงปลาอินทรีทรงเครื่องเป็นออเดิร์ฟทานเล่นๆนะคะปลาอินทรีที่นี่เขาจะรสชาติหวานไม่มีกระดูกแล้วปลากระพงนิดนึงที่นี่จะใช้เป็นปลากระพง ธรรมชาตินะคะ เป็นปลากระพงที่เลี้ยงสองน้ำไม่ใช่ปลากระพงเลี้ยงน้ำเดียว เลี้ยงด้วยธรรมชาติเลยค่ะกลิ่นจะไม่คาว เนื้อปลาจะนุ่มแล้วก็หอมหวานนะคะ เวลาเปิดปิดที่นี่จะ สิบเอ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่มอะค่ะ ครัวปิดสามทุ่มครึ่ง ช่วงรอมฎอนก็เปิดบ่ายสามถึงสี่ทุ่มเหมือนเดิม สั่งก่อนได้ตอนเที่ยงจะมีพนักงานรอรับ แต่ว่าต้องจองนิดนึง เพราะว่าตอนนี้คิวกันมาแล้วอะค่ะ ถ้าละศีลอดนี้ทางเราจะมีขนมหวานให้ มีอินทผลัมเกรดพรีเมียมให้ แล้วมีห้องละหมาดให้เรียบร้อย ร้านเรานะคะก็จะมีบริการที่จอดรถประมาณ ยี่สิบ คันนะคะ จะมีพนักงานคอยดูแลเรื่องจอดรถให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับแฟนเพจอยากชิมรสชาติเดี๋ยวได้ดูหน้าตาอาหารของทีมงานแล้วนะคะ สนใจก็ทักมาที่เพจบ้านสวนมายาวีปัตตานีได้นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ที่ตั้งของร้านหาง่ายมาก ปักหมุดที่ไปรษณีย์ปัตตานีเจอเลยค่ะ เพราะอยู่เยื้องกับไปรษณีย์ปัตตานีค่ะ เห็นป้ายใหญ่ ๆ เลยนะคะ บ้านสวนมายาวีปัตตานีริมแม่น้ำค่ะ พี่นับก็ขอฝากร้านมายาวีริมน้ำปัตตานีนะคะ ให้เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ได้มาชิมอาหารทะเลสดๆ จากชาวประมงพื้นบ้าน แล้วก็ฝีมือเชฟของเรา เนื่องด้วยพี่นับเองก็เป็นอาจารย์สอนอาหาร ก็อยากจะให้มาชิมสูตร เพราะว่าสูตรทั้งหมดเนี่ยเป็นสูตรที่ว่าเรารังสรรค์มาก ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งจาน การเสิร์ฟ ความสะอาดอะไรเราจัดให้พี่น้องได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ คอมเมนต์ติชมอะไรได้เลยนะคะ